ทุกวันนี้เราพบอยู่ประมาณ 32 บริษัทก็ส่งข้อมูลให้กับกระทรวงดีแล้วก็กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง นะครับและในอนาคตเนี่ยเราจะเพิ่มหลักฐานในการจดทะเบียนนิติบุคคลคือคุณต้องมีสัญญาเช่าจากเจ้าของบ้านหรือหนังสือยินยอมจากเจ้าของบ้านสำเนาทะเบียนบ้านและบัตรประชาชนของเจ้าของบ้าน นะครับมาประกอบแต่เพียงแต่ว่าการเพิ่ม เอกสารเหล่านี้นะครับตามกฎหมายเนี่ยเรื่องสิทธิเสรีภาพต้องทำประชาวิจารณ์ก่อนซึ่งตัวนี้อยู่ระหว่างทำประชาวิจารณ์อยู่ นะครับคาดว่าไม่เกิน1 เดือนก็จะแล้วเสร็จ นะครับ แล้วก็ในส่วนของ การตรวจสอบที่พบ นะครับการตรวจสอบที่พบเนี่ยเราก็จะขึ้นหมายเหตุว่าบริษัทนี้เนี่ยไม่มีที่ตั้งจริง แล้วก็เข้าสู่กระบวนการของการตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งผู้ยกเลิกกระบวนการ ทะเบียนในการจัดตั้งนะครับ บริษัท ที่ทำการบริษัท นะครับแต่ไม่สามารถเลิกบริษัทได้นะเพราะว่า กระทรวงพาณิชย์ไม่มีอำนาจในการเลิกการเลิกมี2กรณีเท่านั้นเองก็คือการล้มละลายกับบุคคลไร้ความสามารถเป็นกรรมการนะครับแต่เราก็จะส่งข้อมูลเหล่านี้ให้กระทรวงดีส่งข้อมูลเหล่านี้เนี่ยให้กับ ตำรวจกองบัญชาการสอบสวนกลางเพื่อดำเนินการสืบสวนสอบสวนต่อไปแสนกว่าบริษัทย้อนกลับนะครับพบว่า ชื่อบุคคลที่มีความเสี่ยงในการทำนิติกรรมที่มีความเสี่ยงเนี่ย 70,000 กว่ารายที่เราได้รับมาเนี่ยเราตรวจสอบแล้วพบ32บริษัท ที่มีชื่อ ตรงกับรายชื่อ 70,000 ราย แล้วเราอยู่ระหว่างกระบวนการที่จะตรวจสอบว่า เจ้าของเนี่ยไม่รู้จริงหรือเปล่าถ้าไม่รู้จริงเราก็จะยกเลิกการจด ที่ตั้งสถานที่ตั้งของนิติบุคคลนั้นทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ยกำลังสร้างระบบ นะฮะ ทางดิจิตอลเนี่ยให้เจ้าของบ้านแต่ละหลังเนี่ยสามารถตรวจสอบ บ้านของตัวเองว่าถูกนำไปใช้ในการจดทะเบียนหรือไม่ ถ้าหากว่ามีการนำไปใช้จดทะเบียนโดยที่เจ้าของบ้านนี่ไม่ทราบเนี่ยก็สามารถแจ้งด่วนมาที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับกรมพัฒนาธุรกิจการค้าก็จะทำการตรวจสอบ อย่างเร่งด่วนแล้วก็จะเอาข้อมูลตรงนี้แจ้งกลับไปที่กระทรวงดีนะครับแล้วก็กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเพื่อทำการสอบสวนต่อไป และในกรณีที่เจ้าของบ้านนี้ไม่ทราบ นะครับเราก็จะให้พาณิชย์จังหวัดเนี่ยแจ้งความดำเนินคดีในฐานะของการแจ้งความอันเป็นเท็จหรือจดทะเบียนอันเป็นเท็จต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ซึ่งมีโทษจำคุกถึง3 ปีด้วยกัน